ชายที่น่ารักโทรมาบอกเฮ้ย เอ็งอยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหมวะ นี่ บอกเจ๋งอะไรพี่ข้ามีหมดทุกอย่างที่เอ็งไปดูที่ญี่ปุ่นมาผมก็บอกว่าไม่เชื่อครับไม่เชื่อไม่เชื่อจนพี่ชายคนนี้บอกว่า ถ้าไม่มีเนี่ย เอ็งกับข้านี่เลิกคบกันไปเลย ดูจากเชลฟ์เสร็จแล้ว
มาดูที่พื้น
มาดูนี้
นี่ก็ตัวใหม่นะฮะ จะเป็นตัว ห้าเจ็ด ซี หก มันเก่าแล้วล่ะ แต่ว่ามันจะมีทำ
ขออนุญาตขออนุญาต อือ
ชุดนี้สองหมื่นกว่าบาท
ตายแล้ว
อ่า <laughs> เพียงแต่ที่มันใหม่ก็คือตัวนี้ทำล้อ สิบแปด ก้านยก ก้านยกที่ใส่ จี ดี อาร์ หรือว่าใส่ไอ้ไอ้พวกไอ้ตัว S Silvia
อ่าอ่า เอสิบห้า
ซึ่ง ซึ่งปกติมันไม่ได้ทำก้านยกขนาดนี้
มันจะเป็นแฟลตละการตรงใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นก้านยกเลย ก้านกล้วย
ยกเพื่อหลบเบรก
ใช่
ยกเพื่อหลบเบรกก็ดูซิ่งขึ้นละ
ใช่
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ขับสปอร์ตที่ออก อันนี้เบากว่าเดิมเยอะ สิบเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ท่านผู้ชมครับ แม่งเบาจริง <laughs> มันมือเดียวเลยครับเนี่ย เฮ้ย
ใช่ อันนี้เน้นเบาเลย
เป็นขับเป็นขับเลเซอร์ใช่ไหมสีไปขับเล
เลเซอร์ อืม
พี่ มากเลย
เพิ่งออกเพิ่งออกเหมือนกัน
ดูดิ สวยมากใครสาย Honda เขาล่ะอ่าสาย Honda เขาล่ะสายนี้แหละสาย
ฮอนด้าใช่
circuit สาย
นี่แหละ
drag สายสวยเนี่ยเขาต้องตัวนี้ล่ะ
อืม
อ่าได้เบาขับดีประหยัดน้ำมัน
ไม่เบาแล้วก็จะมีตัวตัว เอ เอ็ม ตัว เอ เอ็ม ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย เหตุผลที่มันหนักเพราะว่ามันจะใส่พวกมินิ เพราะรถมินิเนี่ยบางทีเนี่ย เวลาเราเบาเกินเนี่ย รถตั้งสูงหน้ามันจะร่อน
อ่า อ่าพอรถมินิน้ำหนักตัวรถมันมันมันเบาอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดยิ่งยิ่งเราไป
มันเบาอยู่แล้ว
lightweight มันยิ่งยิ่งเบาเข้าไปอีกเนี่ยมันยิ่งขับลำบาก
ไปกันใหญ่ไม่ได้ ใช่ ตัวนี้คือเหมาะกับพวกมินิ พวกรถยุโรปที่เป็นสี่ร้อย
อ่าต้องน้องต้องเข้าใจด้วยตรงจุดนี้ที่เขาทำมาจริงๆมันทำให้เบาได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้
ใช่ ไม่ไม่ไม่ดูตรงดูตรงรู
อ่า
รูถ้าเป็นมินิจะเป็น สิบสี่ เอ็ม
สิบสี่ เอ็ม อ่า
แต่ก็ใส่แจ๊สได้ ใส่แจ๊สได้เหมือนกันใช่แต่ว่าสิบสี่รูร้อยตัวนี้มันจะเป็น
จะได้ก็สี่รูร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับ
สิบสี่ เอ็ม แค่นั้นเอง
อืม ก็เนี่ยครับทำให้มันหนักเพื่อเกาะถนนด้วย
เกาะถนน
มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงล่างทำให้รถมันวิ่งความเร็วสูงแล้วมันไม่ร่อน
ใช่ นั่นแหละ
อืมตัวไหนพี่
แล้วต่อไปก็จะเป็นเนี่ยแหละครับ อันนี้คือตัวใหม่ละ ตัว X ที่โชว์อยู่เลยที่ใส่ในในรถตู้ที่ที่รถสลอนเลย
เทรนรถตู้ที่ญี่ปุ่นบอกน้องก่อนเดินทางไปออโต้ซาลอนมา ดังมาก
นั่นแหละ
รถซิ่งนี่แทบจะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ กันเลยไฮเอ็ดนี่แหละรถตู้วินบ้านเรานี่แหละแต่เขาหลังคาเตี้ยกัน
ใช่ นี่แหละ นี่แหละ
หกรู
หกโลตัว X
อ่าฮะ
สามเจ็ด X ตัวใหม่ ใส่พวก
แต่มันจะแต่มันแต่มันจะไม่ใช่เหมือนสีที่เราคิดกันแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ละ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นหินทรายละ
นี่ยิงเหมือนยิงทรายหมดละอ่าไม่ใช่ขอบเงาขอบได้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ่า
ในรถตู้
รถตู้แข็งแกร่ง
ก็กระดูกดูก้านดูข้างหลังดูก้าน
มันทุกมันทุกได้ดูครับก้านตันๆแน่นๆหนาๆไม่มีปัญหา
ดูก้าน อันนี้ไม่อันนี้ไม่เน้นเน้นเบานะ อันนี้เน้นแข็งแรง
เน้นแข็งแรงแต่ภาพลักษณ์ยังคงเป็น
ฟอสอยู่เหมือนเดิม
อ่าอารมณ์นี้อยู่มันฟอสอยู่แล้วล่ะพี่
ได้ ฟอสอยู่เหมือนเดิม
แหมมีอะไรครับพี่
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้ามไปขายรถตู้อยากรู้ราคา
ใส่รถตู้รู้สึกว่าชุดนี้หกหมื่นหก
ไม่แพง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 
ห้าหมื่นห้าอ่าอะไรห้าหมื่นห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เขาให้ทำเอ่อห้าหมื่นห้า
มีมีสัญญาณมา ห้าหมื่นห้า
ลดราคาไป
ดูปั๊บมาเลยนะสายรถตู้นะเห็นหากระจังล้อเนี่ยมีแล้วนะห้าหมื่นห้าพันบาท
นะ ใช่
มาหิ้วกลับบ้านไม่ได้เลย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราสั่งทำพิเศษคือ
อยู่ไหน
อาร์ อี อาร์ อี สามสิบขอบสิบเจ็ดที่ใส่พวกแจ๊สแต่อันนี้จะเป็นสิบแปด สิบเจ็ดไม่ได้เอาลงมา
อ่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย อาร์ อี ขอบสิบเจ็ดไม่มีที่ไหนในโลกมี แต่ที่ N-Sport มี
พี่พูดจริงพูดเล่น
จริง
ที่ญี่ปุ่นมีปะ
ที่ญี่ปุ่นก็ไม่มี ไม่มีที่ไหนมีทั้งนั้น
เราสั่งพิเศษเฉพาะไทยแลนด์
เราสั่งผลิต ไทยแลนด์สั่ง สี่ร้อย วง
สี่ร้อยวง
สี่ร้อย วง
เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นเจ้าของคุณจะ limited สี่ร้อยวง
ใช่
อยู่แล้วคุณก็สิบชุดป่ะเฮ้ยเกินร้อยชุดป่ะ
ก็ประมาณ สี่สิบ
สี่สิบชุดสี่สิบชุดสี่สิบชุด
นั่นแหละ มีแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะ
บนโลกดีกว่า
นั่นแหละ
เรียกว่าบนโลก
ถ้าบนโลกก็คันนี้เลยทั้งหมดเลย ที่เป็นบนโลก ยกเว้นสีขาว
อ่า อ่าอ่า
อันนี้คือสั่งทำหมดก็ต้องเป็นทั้งหมดทุ กรุ่น
custom make หมด
อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เคยเห็น สิบเจ็ด ออฟ สามสิบ ป่ะ
ไม่เคยเดี๋ยวพี่ครับ
นั่นแหละ
นี่ล้อปลอมป่ะ
ล้อปลอมยกได้อย่างนี้ป่ะล่ะ
มัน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 
มันมันมันเหมือนล้อพลาสติกใช่ไหม
มันมันอาจจะน้องๆดูเบามากอ่ะนี่ก็เป็น limited กัน
ในไม่เด็ดลองดูเลยออฟสามสิบข้างหลัง ส่วนใหญ่
เฮ้ยจริงอ่ะสิบห้าเจ็ดนิ้วสี่ล้อ
ออฟทั่วไปจะแค่เป็นสามสิบห้า
ใช่สามสิบห้า
ใช่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อันนี้ออฟสามสิบอันนี้ limited แล้วก็จะเป็นอันนี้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 โคตรพิเศษ
ยังไงอีกอะพี่
อันนี้เอายี่สิบแปดต้องการลดลด
นิโก้ถือล้อแม็กแบบเหมือนพูดไงดีอะมันถึงกระเช้า
อันนี้เอายี่แปด
นี่ต้องการล้นล้นออฟยี่สิบแปดสายซิ่งเขาล่ะ
ออฟยี่แปด
Honda Jazz
เนี่ยอันนี้คือสามห้าสามห้า standard
Standard แต่สองตัวนี้คือ
ใช่
Limited Edition นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทีมจะต้องตัดต่อไปให้ดูกัน สวยมาก เพราะฉะนั้นถ้าคนอยากได้ได้ไหม
มาเอาได้เลย มีเลยพรุ่งนี้สั่งเนี่ยเอาสั่งได้หมด
ราคาอะไอ้ Limited ของพี่เนี่ย
ตอนนี้
ผมว่าน้องๆอยากรู้
เท่ากันหมดอ่ะก็ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ราคาล้อ limited แต่ราคามันไม่ limited ตามล้อนะ
ไม่สนใจ
ราคามันพิเศษมากอ่ะ
ก็ก็ก็ขายปกติเท่าที่เท่าที่เขาขายอ่ะ
เฮ้ย รีบมาเอากันเลยครับ มันเบาจริงๆเนี่ยดูอ่ะโก้ไม่ได้หลอก ถ้าไม่เบานะมาถึงที่นี่แล้ว แล้วบอกเฮ้ยโก้โกหก มากระทืบผมได้เลยแม่งเบาจริงๆอ่ะพี่ฟังฟังเลยพี่จะดูครับพี่ครับ โอ้ ครับ